สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nimda Variety Channel นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตเส้นทางรถไฟทางคู่สายใหม่กันก็คือเส้นทางเด่นชัยไปถึงเชียงของนะคะ ถือว่าเป็นเส้นทางที่รอคอยมายาวนานกว่า 60 ปีของพี่น้องชาวเหนือกันจริงๆค่ะ และตอนนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยเองก็มีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มั่นใจว่าจะสามารถก่อสร้างเส้นทางสายนี้แล้วก็เปิดใช้บริการได้ตามแผนในปี 2571 ด้วยค่ะ อัปเดตข่าวจาก Manager ออนไลน์นะคะ ล่าสุดการรถไฟแห่งประเทศไทยก็เดินหน้าเวนคืนที่ดินตลอดระยะทางรวมแล้ว 8,000 กว่าแปลงนะคะ จาก 8,665 แปลงค่ะ ควบคู่ไปกับการเดินหน้าเจาะอุโมงค์ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะคะ จากงาวไปทะลุพะเยา ซึ่งก็ทำให้การรถไฟเองเชื่อมั่นว่าภายในปี 2571 จะสามารถเปิดให้บริการได้อย่างแน่นอนค่ะ สำหรับเส้นทางนี้นะคะ การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ทำการก่อสร้างเส้นทางรถไฟทางคู่สายใหม่ จากอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ไปยังอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายค่ะ ระยะทางรวม 323.10 กิโลเมตรนะคะ การก่อสร้างแบ่งเป็น 3 สัญญาค่ะ สัญญาที่ 1 ช่วงเด่นชัยไปถึงงาวจังหวัดลำปางนะคะ ระยะทาง 104 กิโลเมตร สัญญาที่ 2 จากอำเภองาวไปถึงจังหวัดเชียงรายระยะทาง 135 กิโลเมตร และสัญญาที่ 3 ช่วงอำเภอเมืองเชียงรายไปถึงอำเภอเชียงของชายแดนไทยลาวนะคะ ระยะทาง 84 กิโลเมตร โดยจุดก่อสร้างที่ทำให้ประชาชนทั่วไปให้ความสนใจมากที่สุดก็คือการขุดอุโมงค์ค่ะ เนื่องจากทางภาคเหนือเป็นภูมิประเทศภูเขาโดยเฉพาะจากอำเภองาวจังหวัดลำปางผ่านไปจังหวัดพะเยาก่อนจะเข้าไปที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งล่าสุดนะคะ ช่วงเดือนมีนาคมปี 2566 ที่ผ่านมาได้มีการขุดเจาะอุโมงค์ที่พื้นที่อำเภองาวได้แล้วมากกว่า 5 เมตรนะคะ และปัจจุบันก็ยังคงขุดเจาะไปอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทะลุปากทางที่ตำบลแม่กาอำเภอเมืองพะเยาค่ะ โดยผู้อำนวยการศูนย์ประชาสัมพันธ์การรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ ได้เปิดเผยว่าสัญญาที่ 2 มีการขุดอุโมงค์ทั้งฝั่งขาขึ้นและขาล่อง ปัจจุบันก็ยังอยู่ในขั้นตอนการขุดส่วนบนของหน้าตัดอุโมงค์นะคะ และก็ติดตั้งระบบค้ำยันดิน เนื่องจากอุโมงค์ประกอบด้วยชั้นดินและก็ชั้นหินที่วางตัวในแนวเหนือใต้คาบเกี่ยว 2 จังหวัดรวมความยาวกว่า 2,700 เมตรค่ะ จากระยะทางทั้งหมดในสัญญาที่ 2 ประมาณ 5,400 เมตร โดยภายในอุโมงค์นะคะ จะมีทางเชื่อมอยู่ 2 ประเภท ก็คือทางเชื่อมกรณีฉุกเฉินจำนวน 11 จุด แล้วก็ทางเชื่อมที่เป็นห้องควบคุมงานระบบจำนวน 4 แห่งค่ะ และสิ่งที่การรถไฟทำควบคู่กันไปก็คือการเร่งรัดเวนคืนอสังหาริมทรัพย์นะคะ ควบคู่กันไปด้วยเพื่อให้สามารถส่งมอบพื้นที่ให้ผู้รับจ้างก่อสร้างได้อย่างต่อเนื่อง และโครงการก็จะสามารถแล้วเสร็จได้ตามแผนค่ะ โดยทั้ง 3 สัญญานะคะ มีพื้นที่ต้องเวนคืนรวมแล้ว 8,665 แปลง เนื้อที่รวม 12,076 ไร่ แบ่งเป็นที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์ 7,704 แปลงที่ดินสปก. 783 แปลง ป่าไม้ 13 แปลง อื่นๆ 465 แปลง และมีสิ่งปลูกสร้าง 5,053 รายการ โดยล่าสุดก็ได้เริ่มทำสัญญาซื้อขายอสังหาริมทรัพย์กับชาวบ้านที่ถูกเวนคืนแล้ว โดยสัญญาที่ 1 ก็มีความก้าวหน้าร้อยละ 54 สัญญาที่ 2 มีความก้าวหน้าร้อยละ 29 สัญญาที่ 3 ก้าวหน้าร้อยละ 49 ค่ะ สำหรับโครงการรถไฟสายใหม่คือสายเด่นชัยไปถึงเชียงของนะคะ ผ่านพื้นที่ 59 ตำบล 17 อำเภอ 4 จังหวัด ได้แก่จังหวัดแพร่ จังหวัดลำปาง จังหวัดพะเยา และจังหวัดเชียงราย ปลายทางจะไปบรรจบกับสะพานมิตรภาพไทยลาว ข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่ 4 นะคะ ทำให้สามารถพัฒนาไปเป็นศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้าชายแดนตลอดระยะทาง เป็นทางคู่ขนานกัน แล้วก็มีจำนวน 26 สถานี ประกอบด้วยสถานีขนาดใหญ่ 4 สถานี สถานีขนาดเล็ก 9 สถานี ป้ายหยุดรถ 13 แห่ง มีลานขนถ่ายสินค้าจำนวน 4 แห่ง รวมถึงมีลานกองเก็บแล้วก็บรรทุกตู้สินค้า 1 แห่งที่สถานีเชียงของบนพื้นที่ 150 ไร่ค่ะพร้อมแนวถนนเชื่อมต่อด่านชายแดนเชียงของค่ะ จุดเด่นของเส้นทางรถไฟสายนี้นะคะ คือไม่มีจุดตัดของรถไฟและรถยนต์เพื่อความปลอดภัยค่ะ โดยจะมีรั้วกั้นตลอดแนว แล้วก็ออกแบบสะพานข้ามทางรถไฟ สะพานข้ามถนน และถนนลอดทางรถไฟตลอดจนสะพานลอยทางเท้าทางรถจักรยานยนต์ข้ามและทางลอดทางรถไฟรวม 254 จุดนะคะ มีลานกองเก็บสินค้าตู้คอนเทนเนอร์ 5 แห่ง ส่วนอุโมงค์คู่มีจำนวน 4 แห่งตามแนวที่ผ่านภูเขาประมาณ 13.9 กิโลเมตร แล้วก็มีอุโมงค์ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ยาวประมาณ 6.2 กิโลเมตรนะคะโดยการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ ก็มุ่งมั่นดำเนินงาน แล้วก็เร่งรัดโครงการก่อสร้างให้แล้วเสร็จตามแผน แล้วก็สามารถเปิดให้บริการได้ในปี 2571 ซึ่งก็จะช่วยลดระยะเวลาในการเดินทางได้เร็วขึ้นกว่า 1-1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ เมื่อเทียบกับการเดินทางด้วยรถยนต์ ดังนั้นจึงเป็นเส้นทางรถไฟแห่งอนาคตที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มทั้งด้านการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีค่ะ และสำหรับทางรถไฟทางคู่สายใหม่นี้นะคะ การรถไฟแห่งประเทศไทยก็ได้เชิญชวนคนรุ่นใหม่ร่วมออกแบบสีหน้าปากอุโมงค์ทางเข้าออกนะคะ ภายใต้แนวคิดนพกังสดาลภาวนา คำอธิษฐานศรัทธาต่อเก้าระฆังมงคล เพื่อเพิ่มความทรงคุณค่าเป็นสิริมงคลแล้วก็หนุนท่องเที่ยวค่ะ ผู้ชนะเลิศก็จะได้สลักชื่อบริเวณอุโมงค์ด้วย โดยการรถไฟนะคะได้เปิดโอกาสให้นิสิตนักศึกษาคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ทุกชั้นปีส่งผลงานเข้าร่วมประกวดแนวคิดในการออกแบบหน้าปากอุโมงค์ทางเข้าออก ในโครงการรถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 4 แห่งได้แก่อุโมงค์ 2 จังหวัดแพร่ อุโมงค์งาว จังหวัดลำปาง อุโมงค์แม่กา จังหวัดพะเยา และอุโมงค์ดอยหลวง จังหวัดเชียงรายค่ะ เส้นทางสายนี้นะคะ ถือว่าเป็นเส้นทางสายประวัติศาสตร์ที่ประชาชนชาวแพร่ ชาวลำปาง พะเยา และเชียงรายรอคอยกันมายาวนาน เพราะมีแผนตั้งแต่ปี 2507 แต่ก็ยังไม่สามารถดำเนินการสร้างได้นะคะ จนกระทั่งเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมา คณะรัฐมนตรีก็อนุมัติให้ดำเนินโครงการ การรถไฟแห่งประเทศไทยจึงมีความคิดจะเสริมสร้างความทรงคุณค่า สร้างศรัทธาความรักความหวงแหนและก็ให้ทางรถไฟสายนี้ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยว สร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ และก็เป็นสายทางที่ทุกคนต้องมาเยือน เรียกว่าเป็นเส้นทางรถไฟทางคู่ที่มีความพิเศษและความสวยงามอีกเส้นทางหนึ่งของประเทศไทยเราทีเดียวนะคะ เมื่อเส้นทางรถไฟสายนี้สร้างเสร็จต้องหาโอกาสไปเยือนอย่างแน่นอนค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นเป็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้ หรือถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nimda Variety ด้วยนะคะ และถ้าหากท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆจากช่องของเราก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หวังว่าเราคงจะเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ